สวัสดีครับพบกับ ไลฟ์ กับกิจพลเดชวิสัยนะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาคุยถึงเรื่องสสนะครับสมาชิกผู้แทนราษฎร สมาชิกผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ แห่งรัฐสภาไทย นะครับ ก่อนที่จะมาคุยถึงรายละเอียดกัน ก็เข้าไปฟัง สิ่งดีๆนะครับในการร่วมกันทำบุญนะครับบอกบุญนิดหนึ่งนะครับว่าใครที่ จะร่วมทำบุญสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับขนาดเท่าองค์จริงนะครับ บริจาค หนึ่งพัน บาทนะครับจะเขียนชื่อนามสกุลไว้ที่ฐาน นะครับ สร้างขึ้นที่ ข้างเจดีย์พันปีวัดราชบูรณะพิษณุโลกครับแล้วใครจะบูชาพ่อปู่แม่ย่าซึ่งเป็นเหล็กน้ำพีนะครับคู่ละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มี องค์พญานาคนะครับองค์เล็กลงมาหน่อยนะครับบูชาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็พระนางพญาสยามนะครับ ซึ่ง ครูบาบุญล้อมนะครับแล้วก็อาจารย์จ้ำศรีบูรพา เป็น ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็มีหม่อมหลวง วันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธีนะครับเป็นผม เป็นประธานในการ จัดงานนะครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ไป สมทบทุนสร้าง พ่อปู่แม่ย่าองค์เสมือนองค์จริงนะครับ inbox เข้ามานะครับใน Facebook กิจพลเดชวิสัยใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ในเพจเพจใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นนะครับคือเพจกิจโพสต์ชาแนลนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศเรานะครับถือว่าเป็นสสผู้ทรงเกียรติเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน นะครับ แล้ว ทั้งหมดมีห้าร้อยคนนะครับเป็นสส แบบแบ่งเขตสี่ร้อยคนนะครับเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยคน การที่จะเป็นผู้แทนราษฎรนะครับเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ก็คือพี่น้องประชาชนในเขตนั้นๆเลือกนะครับและรวมทั้งปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งเป็นคะแนนยอดรวมของประเทศ นะครับ ไม่อยู่ในความผูกมัดหรืออานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม โดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ สภาผู้แทนราษฎรนะครับมีหน้าที่ทางนิติบัญญัติซึ่งร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ จะตราขึ้นเป็นกฎหมายได้ก็ด้วยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา ซึ่งประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและ วุฒิสภา และยังมีอำนาจควบคุมบริหารราชการแผ่นดิน เช่นการให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งกระทู้ถามและเสนอยติขอให้เปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี ทั้งนี้เป็นไปตามการปกครองระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา นะครับนั่นคือหน้าที่หน้าที่หลักๆของสสนะครับก็การประชุมสภา ประชุมสภา ก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับ บุคคลต้องห้ามนะครับก็มีด้วยกันหลายข้อนะครับมีหนึ่งติดยาเสพติดนะครับ บุคคลล้มละลาย หรือเคยเป็นบุคคลล้มละลาย ทุจริตนะครับเป็นเจ้าของหรือหุ้นส่วน กิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเป็นบุคคลที่ไม่ต้องห้าม ต้องห้ามนะครับ ตามมาตราเก้าสิบหก หรืออยู่ระหว่างถูกระงับการใช้สิทธิสมัครเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ต้องคำพิพากษาให้จำคุกหรือถูก คุมขัง โดยหมายของศาล เคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมาแล้วไม่ถึงสิบปี นับถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่ความผิดโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ เคยถูกสั่งให้พ้นราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตต่อหน้าที่หรือถือว่ากระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบในวงราชการ เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุดให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติหรือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะการกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม การทุจริต เคยต้องพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หรือกระทำการผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ หรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกง ประชาชนหรือกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิต นำเข้าส่งออกหรือผู้ค้ากฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามค้ามนุษย์หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน และความผิดฐานฟอกเงิน นะครับแล้วก็เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดกระทำอันเป็นทุจริตในการเลือกตั้ง เป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำหรือนอกราชการการเมือง เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น เป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาสิ้นสุดลงไม่เกินสองปี เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานรัฐหน่วยงาน ราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือเป็นเจ้าที่อื่นของรัฐ เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์การอิสระ อยู่ระหว่างต้องห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เคยพ้นตำแหน่งเพราะเหตุตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หรือมาตราสองร้อย สามสิบห้า นะครับนั่นก็เป็นข้อห้าม สิบแปด ข้อนะครับ ใครจะเป็นผู้สมัครหรือจะไปลงสมัครก็มาอ่านและมาวิเคราะห์ ให้ดีนะครับว่าตัวเองเข้าข่ายไหมเพราะถ้าเกิด ดัน ไปชนะการเลือกตั้งได้เป็นสสนะครับก็จะมีปัญหา โดนตัดสิทธิ์นะครับแล้วก็อาจจะติดคุกด้วยก็ได้ในฐานะฐานะที่จงใจปิดบัง ว่าตัวเองมีความผิดนะครับ เงินเดือนของสสนะครับเงินเดือนจริงๆ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท และมีเงินเดือนเพิ่มให้อีก สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทรวมแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท นะครับ เงินเดือนสสกับสวเหมือนกันแล้วยังมีค่าเดินทางนะครับ ที่เบิกได้ นะครับรถไฟเครื่องบิน มีตั๋วฟรีนะครับไปต่างประเทศมีเบี้ยเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์แต่งตั้งผู้ช่วยประจำตัวนะครับสสหนึ่งคนมีสิทธิ์ตั้งพรรคพวกได้ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวค่าตอบแทน สองหมื่นสี่พัน บาท ผู้เชี่ยวชาญหนึ่งคนนะครับ ผู้ชำนาญการประจำตัวหนึ่งคนครับค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือนนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้ดำเนินงานห้าคนคือผู้ช่วยสสนะครับค่าตอบแทนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ผู้ช่วยสสกับผู้ชำนาญการก็เงินเดือนเท่ากันครับมีผู้เชี่ยวชาญ ที่เงินเดือนเยอะกว่าคือ สองหมื่นสี่พัน บาทก็คือมีทีมงานทั้งหมด แปดคนครับสสหนึ่งคนมีทีมงานแปดคน ที่มีเงินเดือนกินเป็นข้าราชการการเมือง นะครับและยังมีเบี้ยประชุมครับกรรมาธิการเวลาประชุมก็ได้ค่าเบี้ยประชุมครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับมีค่าเบี้ยเลี้ยง ค่ารักษาพยาบาล มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ครับที่ผมเอาเรื่องนี้มาคุยให้ฟังก็คือว่าหลายคนก็ไม่รู้นะครับว่าสมาชิกผู้แทนราษฎรมีหน้าที่อะไร สมาชิกผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ไปงานศพงานแต่งงานบวชหรือยังไง ไม่ใช่นะครับแต่การลงพื้นที่ หลายคนบอกว่าเป็นสสมันต้องไปสภาทำไมไปงานศพ ไอ้นี่มันเขาจะไปไหนมันก็เรื่องของเขาครับอย่าไปเสือก เขาไม่เป็นสสเขาเป็นคนธรรมดา เขาก็ไปของเขาอยู่แล้วงานศพงานแต่งงานบวชเมื่อมีคนเชิญ นะครับและการลงพื้นที่เนี่ย มันทำให้ได้รู้จักคน รู้จักชาวบ้านชาวนาชาวไร่ เกษตรกรผู้ใช้แรงงานก็ที่มางานศพนี่แหละสสเขาไม่ใช่ไปถึงปุ๊บไปทอดผ้าแล้วกลับ เขาไปก่อนเวลา แล้วบางทีเขาเสร็จปุ๊บเขายังอยู่ ต่ออีกเพื่อพูดคุยพบปะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ถือโอกาสนี้แหละเป็นการลงพื้นที่ไปในตัว นะครับก็จะได้รู้ว่าราคาข้าวเป็นยังไงนาเป็นไงมีปัญหาอะไรธกสมัน ปล่อยเงินกู้ไหมสหกรณ์เป็นยังไงก็ก็จะรู้ปัญหานี่คือสสนะครับหน้าที่ของสสไม่ได้หน้าที่โดยตรงแต่เป็นการรวบรวมปัญหาต่างๆในพื้นที่ในเขตที่ตัวเอง รับเลือกตั้งเพราะแต่ละเขตมันมีปัญหาไม่เหมือนกันครับภาคใต้อย่างภาคอีสานอย่างภาคเหนืออย่างภาคกลางอย่างในกรุงเทพอย่าง เพราะฉะนั้นก็อย่าไปว่าเขานะครับเขาจะไปไหนก็มันเรื่องของเขา ครับหรือเขาจะไม่ไปมันก็เรื่องของเขา นะครับแต่ที่เป็นเรื่องเป็นราวก็คือผมไม่เข้าใจว่า จริงๆสสนะครับคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทั้งหมดมีห้าร้อยคน ผมว่าสสส่วนใหญ่นะครับเป็นคนดี เป็นคนที่ทำงานทำการเป็นคนที่เอาใจใส่พี่น้องประชาชนเป็นที่ ไปทำงานไปประชุมสภาไม่เคยขาด นำเสนอปัญหาต่างๆในพื้นที่ ส่วนใหญ่ครับแต่มีส่วนน้อยไม่กี่คนนี่แหละครับ ที่แม่งออกมาให้สัมภาษณ์ แบบทำให้ ด้อยค่าตัวเองอ่ะด้อยค่าสสไปยุ่งเรื่องการฆาตกรรมมั่งไปยุ่งเรื่อง อะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นข่าวตามกระแสครับเพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงมีคนรู้จัก ครับ แล้วมันก็ทำให้การเป็นสสนั้นดูแย่ลงนะครับเพราะคนฟังเขาไม่รู้คนดูเขาไม่รู้เขานึกว่าไอ้สสเป็นแบบนี้ทั้งห้าร้อยคนเหรอ ครับมันผมว่ามัน จริงๆมันก็ยังเป็นที่พึ่งเป็นที่หวังของประชาชนครับการเป็นสส แต่นี่ร้ายไปกว่านั้นเลยร้ายไปกว่านั้น ผมฟังและผมเห็นและผมอนาจใจจริงๆในการที่สสรังสีมายอดรัศมีรอดรัศมีครับซึ่งเป็นสส พรรคร่วมรัฐบาล นะครับเป็นสสเขต ก็ลุกขึ้นอภิปรายในสภานะครับ พูดถึงน้ำในห้องน้ำแม่งไหลแล้ว ปิดไม่ได้ ปิดไม่หยุด เกรงว่า เวลาปิดสภาแล้วน้ำจะท่วม จะเสียหาย ข้อนี้ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ไม่ได้มีอะไรผิดแต่ มันสมควรใช้เวลาสภาอันมีค่าพูดถึงเรื่องนี้ไหม เท่านั้นยังไม่พอพูดถึงสส เอาข้าวกล่องอ่ะข้าวขนข้าวอ่ะกลับบ้าน คือเขามีห้องกินข้าวแล้วสสมันกินข้าวฟรี นะฟรีแต่เฉพาะสส ไอ้ผู้ติดตามเนี่ยที่ไปด้วย ผู้เชี่ยวชำนาญผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยสสเนี่ยบางทีเขาติดไปด้วย เวลาไปประชุมสภาเขาไปเป็นเพื่อนกัน เขาก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปกินในห้องเพราะให้เฉพาะสสนะ แล้ว เขาก็ใส่กล่องนะ หอบกลับบ้านนะ คือกินไม่พอคิดถึงพรรคพวกอะ เอากลับบ้าน ใส่กล่องใส่กล่องเอากลับบ้านเอากลับออกจากห้องอะแล้วก็ไปให้พรรคพวกกิน เราก็ไม่รู้เขาไปไหนบางทีเอาไปแจกรปภเอาไปแจกแม่บ้านเปล่าเราก็ไม่รู้ นะครับ ไอ้นี่ไปพูดในสภา ไปพูดบอกว่าตัวเองอะไปที่หลังไม่มีอะไรกิน ต้องกินข้าวไข่เจียว ผมจะบอกให้นะครับคุณเป็นสสนะครับ ข้าวไข่เจียวนี่ถือว่าเป็นอาหารอันโอชะนะครับ คนจน เป็นล้านล้านคน ไม่มีปัญญาแดกข้าวไข่เจียวนะครับ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอาไปคุยในสภา คือ ไปหานายกชวนไปหาประธานสภาชวน หรือไปคุยกับเจ้าหน้าที่หรือไปคุยกับใครก็ไม่รู้ก็มีประธานกรรมาธิการเรื่องสภา ไปคุยตัวตัวก็ได้แบบไม่ต้องเอามาคุยมาคุยแล้วคนฟังคนแม่งฟังทั่วประเทศคนฟังแม่งเป็นสิบสิบล้านคน ไปด้อยค่าสสด้วยกันเอง ตัวเองไม่ได้ดูดีนะรังสีมารอดรัศมีไม่ได้ดูดีนะ ดูแบบ เฮ้ยอะไรวะ ทำไมมึงไม่พูดถึงความเดือดร้อนของชาวไร่ชาวนาในเขตพื้นที่มึงวะ หรือเรื่องประมงเนี่ยพื้นที่ของมึงอะมีทำประมงนะ ทำไมไม่มาคุยเรื่องนี้ใช้เวลาในสภาอันมีค่าสามนาทีห้านาทีพูดจาเรื่องของที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน จะดีกว่าไหมที่พูดจาว่าตัวเองไปสายแล้วไม่มีข้าวแดกต้องแดกข้าวไข่เจียว มันเกิดอะไรขึ้นในสภาผู้ทรงเกียรติแห่งนี้นะครับแล้วก็จะไปตีโพยตีพายจะไปด่า รัฐบาลที่มาจากรัฐประหาร ไปด่ารัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ ในเมื่อตอนนี้มันเป็นประชาธิปไตย รัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญจะผิดจะถูกก็ไปว่ากันที่รัฐธรรมนูญ แต่เขาไม่ได้ยึดอำนาจมา แต่สสผู้ทรงเกียรติคุยเรื่องสสเอาข้าวกล่องกลับบ้านผมจะบอกให้นะครับไอ้สสทั้งห้าร้อยคนที่มาประชุมสภานะ บางคนเขาไม่แดกในห้องประชุมนะครับเขาไปกินตามเหลาตามภัตตาคารหรือบางคนเขาก็ไปกินข้าวแกง หน้ารัฐสภา ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ควร ที่จะเป็นเรื่องนะครับผมฟังแล้วผมก็ อนาจใจอนาจใจจริงๆว่าวุฒิภาวะ คนเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรคนที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเรา ถ้าสสพิษณุโลกทำอย่างนี้นะครับถ้าคุณนิยมช่างพินิจทำอย่างนี้นะครับ คุณหมออ๋อง ทำอย่างนี้นะครับ คุณนพพลทำอย่างนี้นะครับคุณอนุชาน้อยวงทำอย่างนี้นะครับคุณกำนันมานัสอ่อนอ้ายทำอย่างนี้นะครับสสพิษณุโลกมีห้าคน ห้าเขต ถ้าทำอย่างนี้ผมจะไลฟ์สด ด่า จะบอกให้ จะด่าในพิษณุโลกนี่แหละ จะไปพูดหาเหวอะไรแบบนี้ไม่ได้ แต่สสพิษณุโลกเก่งมากครับสสหมออ๋อง ก็พูดดีพูดเรื่อง เกี่ยวกับ การ ปฏิรูประบบนู้นระบบนี้เกี่ยวกับวิชาการนะครับสสนิยมก็พูดถึงเรื่องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาสสอนุชาก็พูดถึงเรื่อง ทรัพยากร ธรรมชาตินะครับสสนพพลก็พูดถึงเรื่อง เรื่องน้ำเข้านาครับสส กำนันมานะก็พูด ถึง พื้นที่ ซึ่งอยู่ห่างไกล นะครับก็พูดดีๆกันทุกคน นะครับถ้าอภิปรายในสภาถ้าพูดแบบนี้นะ ผมคนหนึ่งเราไม่ยอมแน่ๆผมจะไม่เกรงใจ นะครับแต่สรุปสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้อง นับถือ ให้เครดิต ท่านสสทุกท่านสมาชิกสภาราษฎรผู้ทรงเกียรติ แล้วก็ขอให้สสทุกท่าน ทำตัวเวลาพูดจาปราศัยอะไรก็ทำตัวให้เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติด้วยอย่าเล่นลิ้นอย่าเอามัน ไม่ได้หรอกครับคนก็ดูทั้งประเทศ นะครับมันก็จะบ่งบอกย้อนไปถึงเขตพื้นที่ที่เลือก ท่านเข้ามา ว่าคนพื้นที่ ก็เป็นคนอย่างสส เพราะว่าคนเหมือนกันก็จะเลือกคนเหมือนกันขึ้นมาเป็นสสเป็นตัวแทนของพวกเรา แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ไลฟ์สดของผมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ พี่น้องประชาชนนะครับสู้ๆกับสถานการณ์แบบนี้ นะครับก็พยายามรักษาสุขภาพให้มาก จะกินจะอยู่จะแดกอะไรก็ให้พอประมาณ นะครับเพราะว่ากินเยอะ มันก็ป่วยเยอะ ตามใจปากวันหนึ่ง ก็จะกินอะไรไม่ได้เลยต้องกินอาหารทางสายยางต้องระวังสุขภาพให้มากๆนะครับที่ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามทั้งนอกประเทศในประเทศขอขอบคุณมาดามราเต้ขอขอบคุณอาจารย์จ้ำศรีบุรพานะครับที่สนับสนุนผมให้มีวันนี้ ครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี